คำถามที่หลายคนต้องการคำตอบภูมิแพ้พี่ปลา แพ้ฝุ่น แพ้หายใจไม่ออกและแพ้หลายต่อหลายอย่างทำอย่างไรดี หลังจากฟังคลิปนี้จบคุณจะได้รับคำตอบนี้แน่นอน แต่ก่อนอื่นอย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาที่ให้ความรู้เกี่ยวกับด้านสุขภาพ แล้วเรามาดูกันเลยว่าถ้าเราปฏิบัติตามนี้สามอาหารต้านภูมิแพ้มีอะไรบ้าง มาฟังพร้อมพี่ปลาเลย แน่นอน อาการภูมิแพ้ เป็นอาการที่หลายคนไม่อยากเป็นเลย แต่พอเป็นแล้วโอ้โหมันมีอาการมากมายเลย เรามาดูซิว่าสามอาหารต้านภูมิแพ้ที่เราต้องรีบหามาทานเลยมีอะไรบ้าง 1. ชาเขียว เอ้า ชาเขียวมีคุณสมบัติในเรื่องต้านภูมิแพ้อย่างไรมาฟังกันเลย พบว่าชาเขียวสามารถป้องกันโรคภูมิแพ้และการเกิดโรคมะเร็งได้ โอ้โห หลายคน ที่พี่ปลาเคยเห็นแม้แต่คนใกล้ตัว เขาก็จะมีอาการหอบหืดหายใจไม่สะดวก การใช้ชาเขียวกับส่วนหัวของต้นหอมจะช่วยขับเหงื่อและแก้ไข้หวัดได้เป็นอย่างดี อ้าวทำไมเหรือ ก็ชาเขียวสามารถยับยั้งการหลั่งของสารฮิสตามีนค่ะ มีผลแน่นอน สารฮิสตามีน ซึ่งเป็นสารที่ทำให้เกิดอาการต่างๆของโรคภูมิแพ้เช่น เยื่อบุจมูกอักเสบ ปัญหาด้านการหายใจผื่นตามร่างกาย คราวนี้เรามาดูคุณค่าทางสารอาหารของชาเขียว โอ้โห ไม่อยากจะบอกเลยว่า สารสำคัญที่พบได้ในชาเขียว จะประกอบไปด้วยกรดอะมิโน วิตามิน B วิตามิน C วิตามิน E โดยสารที่มีฤทธิ์ทรงพลังที่สุดล้ำค่าที่สุดในชาเขียวก็คือ สารอีพิโกโลทาเทชินกัลเลตซึ่งมีความสำคัญในการออกฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระป้องกันการเกิดภูมิแพ้ได้ โอ้โห พอเราฟังอย่างนี้อยากรีบทานชาเขียวใช่ไหม แล้วพี่ปลาบอกแล้วว่าชาเขียวมีประโยชน์อะไรบ้าง คราวนี้เรามาดูเลย สิ่งที่เราต้องรู้เกี่ยวกับชาเขียวต่อไปคืออะไร เพื่อที่เราจะทานชาเขียวหรือดื่มชาเขียวด้วยความเข้าใจ แน่นอน ประโยชน์ข้ออื่นของชาเขียวได้แก่ 1. แก้ร้อนใน ช่วยขับเหงื่อ ขับสารพิษตกค้าง ซึ่งแน่เลยว่าช่วยเราได้มากทีเดียว 2. บรรเทาอาการปวดศีรษะอุ้ยปวดหัวมากมายใช้ชาเขียวจะช่วยได้ 3. ช่วยขับปัสสาวะ 4. ช่วยให้ผ่อนคลายอารมณ์สดชื่นไม่ง่วง 5. แก้ท้องร่วง ท้องเสียและก็ควบคุมน้ำหนัก อ้าวพี่ปลาและทานชาเขียวเราต้องมีข้อควรระวังอย่างไรแน่นอน การที่เราจะใช้อะไรหรือดื่มอะไรแค่ในร่างกาย เราก็ต้องรู้ว่ามีข้อควรระวังอะไรบ้าง เรามาดูข้อควรระวังของชาเขียวกัน ตามพี่ปลามาเลย ข้อควรระวัง 1. หลังจากดื่มชาเขียวไปแล้ว ควรสังเกตอาการตนเองด้วยมีอาการผิดปกติหรือไม่ 2. การดื่มชาเขียวควรหลีกเลี่ยงการชงด้วยน้ำเย็น ไม่ควรดื่มก่อนนอน 3. ไม่ควรซื้อชาเขียวที่ผสมน้ำตาลโอ้โหมันหวาน ควรบริโภคชาเขียวในรูปแบบของการที่เรียกว่าชงดื่มเองจะดีที่สุด ถึงตอนนี้เรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าชาเขียวมีประโยชน์อย่างไรช่วยในเรื่องภูมิแพ้อย่างไร คราวนี้เรามาดูตัวอื่นเลยว่าเอ๊ะและอาหารตัวอื่นมีอะไรบ้างมาฟังกันเลย 2. หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่ช่วยในเรื่องของการต้านภูมิแพ้อย่างไร มาฟังกันเลยค่ะ หอมหัวใหญ่ยาต้านฮิสตามีนจากธรรมชาติ เหมาะกับผู้ที่เป็นภูมิแพ้ที่จมูกและการหอบหืดโอ้โห แต่เราข้อที่สำคัญไม่ใช่ทานอาหารอย่างเดียวนะ เราต้องหลีกเลี่ยงสาเหตุของภูมิแพ้ด้วย หอมหัวใหญ่มีควอเซทิน ช่วยยับยั้งการปล่อยสารฮิสตามีนและยับยั้งการสร้างสารที่เกี่ยวข้องกับภูมิแพ้ คุณค่าทางสารอาหารของหอมหัวใหญ่พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าธาตุซีลีเนียมที่พบมากในหอมหัวใหญ่มีส่วนสำคัญในกระบวนการสร้างแอนติบอดี สามารถต้านอนุมูลอิสระที่จะก่อให้เกิดการอักเสบในระบบต่างๆของร่างกายได้ นอกจากนี้หอมหัวใหญ่ยังมีธาตุแมกนีเซียมธาตุกำมะถัน ช่วยให้เอนไซม์ตับทำงานขับสารพิษได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรียกว่าลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งได้อ้าวแล้วถึงตอนนี้ประโยชน์ของหอมหัวใหญ่มีอะไรบ้างอ่ะพี่ปลามีคำตอบว่าประโยชน์ของหอมหัวใหญ่มีอะไรบ้าง แน่นอนหอมหัวใหญ่มีประโยชน์ดังนี้ 1. ทำให้รู้สึกง่วงช่วยในการนอนหลับได้สบาย 2. หอมหัวใหญ่มีวิตามินซีสูง 3. ทำให้เจริญอาหาร 4. ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ 5. ช่วยในการขับปัสสาวะ 6. ช่วยรักษาไข้หวัดแก้หวัดคัดจมูกและช่วยลดน้ำมูก 7. ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนได้ดีโอ้โหดีมากเลยเนี่ยโดยเฉพาะในวัยที่สูงอายุเราต้องป้องกันเรื่องโรคกระดูกพรุน 8. ลดความเสี่ยงของอัมพาตคราวนี้ข้อควรระวังเราจะรับประทานหอมหัวใหญ่เราก็ต้องระวังว่ามันจะมีข้อควรระวังอะไร เรามาฟังกันเลยว่าข้อควรระวังนั้นคืออะไรบ้างมาฟังเลย 1. การปอกหรือหั่นหอมหัวใหญ่มักจะทำให้น้ำตาไหล จึงควรนำหอมหัวใหญ่ไปแช่ในน้ำสัก 5-10 นาทีแล้วค่อยนำมาหั่น 2. ผู้ที่มีอาการอักเสบที่ปอดหรือกระเพาะอาหารหน้ามืดตาลายไม่ควรรับประทานหอมหัวใหญ่ 3. น้อยคนมากเลยที่พี่ปลาอยากจะบอกว่าจะแพ้หอมหัวใหญ่ ฉะนั้นก็ยังมีข้อควรระวังสำหรับคนที่แพ้ควรเลี่ยงไปทานอาหารชนิดอื่นแทน คราวนี้เราจะเห็นเลยว่าหอมหัวใหญ่มีประโยชน์มากมายเลย 3. ขิงขิงขิงโอ้โหขิงมีประโยชน์จริงๆและขิงช่วยต้านภูมิแพ้อย่างไรเรามาฟังกันเลยแน่นอนขิงเหมาะกับผู้ป่วยที่เป็นโรคแพ้อากาศและคัดจมูกรุนแรง ป้องกันอาการแพ้อาหารทะเลจนขึ้นผื่นคัน รักษาลมพิษ โดยชาวจีนเชื่อว่าขิง มีสรรพคุณในการแก้ไอ ลดเสมหะ แก้ไข้คัดจมูก มีผลดีต่อหลอดลมอักเสบ อาหารเป็นพิษ อ้าว แล้วคุณค่าทางอาหารของขิงล่ะ แน่นอนเลยว่าขิงมีธาตุอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายมากมาย แต่เรามาฟังรายละเอียดกันพี่ปลาเตรียมไว้แล้ว ขิงมีแคลเซียม เหล็กโปรตีน ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกาย สามารถป้องกันการอักเสบได้ การดื่มน้ำขิงร้อนๆทุกครั้ง ที่อากาศเริ่มเย็นลงหรือเริ่มเป็นหวัด จะทำให้ร่างกายอบอุ่น ขับไล่ความหนาวไปได้ ประโยชน์ของขิงได้แก่ 1. บรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียน 2. โอ้โห ลดอาการท้องอืดนี่ดีมากๆเลย ขิงเรียกว่ามีภาวะที่ร้อนทำให้อาการท้องอืดลดลง 3. ลดระดับน้ำตาลในเลือด 4. บรรเทาอาการไมเกรน 5. ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง คราวนี้เรามาดูเลยว่า การรับประทานขิงมันต้องมีข้อควรระวังแน่นอน เหรียญมีสองด้าน ของที่มีประโยชน์แต่ถ้าเราทานมากเกินไปก็ต้องระวัง ว่าสิ่งของเหล่านี้เนี่ยอาจจะเกิดสิ่งที่ไม่ดีกับร่างกายของเราได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูซิว่าข้อควรระวังของขิงมีอะไรบ้าง มาฟังพร้อมพี่ปลาเลย ข้อควรระวัง 1. ถึงแม้จะมีคนไม่มากนักที่แพ้ขิง แต่หากเกิดการรับประทานขิงไปแล้ว เกิดอาการผิดปกติต่อร่างกายก็ควรปรึกษาแพทย์ 2. ผู้ที่มีอาการร้อนใน ปากแห้ง ลิ้นแห้ง มีสิวขึ้นบนใบหน้าและท้องผูก ไม่ควรทานขิง เพราะฤทธิ์ของขิงจะทำให้มีอาการหนักกว่าเดิม 3. ในผู้ป่วยที่เป็นโรคแพ้อากาศ ควรทานขิงในขณะที่อาการยังไม่กำเริบ แต่หากอาการกำเริบและติดเชื้อไปแล้วก็ต้องงดทานขิงไปก่อน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะรับประทานอะไร อย่างแรกเราต้องเช็คดูว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเหมาะกับเราหรือไม่ และถ้าเราทานอะไรมากเกินไป พี่ปลาย้ำแล้วย้ำอีกว่าเหรียญมีสองด้าน เวลาที่เราทานอะไรจะไม่ทานต่อเนื่องกันไปตลอด แต่ต้องมีการเว้นช่วงบ้าง และสิ่งเหล่านี้ที่สำคัญมากๆก็คือ เวลาที่เรารับประทานแล้วเราถ้าเกิดเรามีโรคประจำตัวอะไรก็อย่าลืม ติดตามรักษาโรคเหล่านั้น และเช็คดูว่าสิ่งที่เรารับประทานมีผลกับเราหรือไม่ แน่นอนอย่าลืม แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา และแน่นอนพี่ปลามีช่อง YouTube แล้วก็เพจที่สำหรับเนี่ยสอนเกี่ยวกับเรื่องการทำ YouTube ถ้าใครสนใจ หรือมีปัญหาอะไรปรึกษาพี่ปลาได้ที่เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์และช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ไปกดติดตามพี่ปลาได้เลยนะคะ แล้วถ้ายังไงแล้วเราใครสนใจและมีปัญหาอะไรที่อยากปรึกษาพี่ปลาติดต่อเขียนข้อคำถามได้ที่เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เลยค่ะ แล้วเรามาลุยดูแลสุขภาพกันลุย1000X